พ่อฤาษีลิงดำท่านได้เล่าตอนพบมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่พระเจ้าตากศินราชการที่หนึ่งและอีกหลากหลายท่านก็ไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะหนึ่งพระเจ้าพรหมมหาราชกับช่างกับช่างตัวสําคัญคือช่างพลายประกายพลิกแล้วก็สองพระเจ้าตากสินกับราชการที่หนึ่งแล้วก็พุทธยอดฟ,ฟ้าจุฬาโลก ประเทศไทยเราถือว่าเป็นประเทศที่มีบุญมากซึ่งมีความสำคัญในเมื่อความเมื่อนเมื่อความสลายตัวจะเกิดขึ้นก็มีท่านที่มีบุญเข้ามาช่วยอย่างสมัยเมื่อพระเจ้าพระมหาราชก่อนจะเกิดพระเจ้าพังคราชเสียท่ากับขอมดำที่เมืองหาริคุนชัย ความจริงแต่กุลของไทยเวลานั้นปกครองกันมาเกือบหกสิบประการรดอว่าถ้าใครมีลูกก็เป็นกษัตริย์แทนถ้าไม่มีก็น้องเป็นแทนว่าก็เลยมาแบบนี้จนกว่าจะถึงสมัยพระเจ้าพังกระไก็เกือบจะหกสิบประการการปฏิวัติรัฐประหารการขบทในบ้านเมืองไม่มีกระความประการสงครามไม่มี แต่ว่าก็มีเขตบางเขตขอขึ้นอยู่ในขอบคันธสีมาอย่างคอมดำที่เมืองอริพุนชัยเป็นต้นหมายความว่าขอขึ้นด้วยเขาอ,อยู่ด้วยแต่ก็อยู่เฉยๆอาจจะมีเครื่องมรนนาการบ้างตามประเพณีของโบราณนิยมก็เป็นได้ต่อมาในเมื่อการรบไม่มี ความอ่อนแอของชายกับยามปรากฏความอ่อนแอทางอาหารเมื่อปรากฏแล้วต่อมาไทยหลังขอมดำกาก็คิดกำเริบเขาคิดว่าควรที่เขาจะเป็นผู้อาศัยไประเทศไทยอยู่เขาก็คิดคงคิดว่าควรจะเป็นผู้ปกครองไทยเสลยทั้งประเทศดีกว่า เวลานั้นประเทศก็เป็นประเทศเล็กๆไม่เป็นประเทศใหญ่เป็นย่อมๆไทยก็มีมากแต่อยู่เป็นย่อมๆไม่รวมกันประเทศเดียวกันเจอขอมดำยังเตรียมรบแข็งมังเมืองไม่ส่งเครื่องบรรณาการสามปีเสียเป็นการรบฝ่ายเมืองเชียงแสนทึ่งมีพระเจ้าฟังรารเป็นกษัตริย์เวลานั้นก็มีอายุน้อยถึงแค่ยี่สิบปี ขึ้นทะลงลาดยกทัพมารับทัพของขอมที่เมืองพยาวเมื่อเขาตั้งใจเตรียมตัวหลายปี้งตัวเองวางใจก็สู้กันไม่ได้ในที่สุดขอมชนะขับคนไทยทั้งหมดในเขตเจียงแสนให้ไปอยู่เวียงชี้คำเข้าไปอยู่ในป่าเวียงชีทองหรือเวียงชี้ทงใกล้ม่นน้ำสาย ต้องขับออากจากบ้านทั้งเจ้าทั้งไพร่เรียกว่าไปกันหมดต้องทิ้งบ้านทิ้งช่องทิ้งบ้านทิ้งเรือน้าอยู่ในป่ากันตามยถากรรมความมุ่งหมายของขอมจริงๆก็คือว่าต้องการให้ไทยหมดไปทั้งชาติไม่ต้องการให้มีการรวมตัวกันคนไทยที่ไปอยู่ที่นั่นทั้งหมดเวลานั้นมีประมาณแสนคน ข้าปลาธัญญาหารแยกขนไปก็ไม่ได้ไม่บาดเ้าไปได้มั่งไม่ไกันก็น้อยเต็มทีเขาบังคับให้รีบไปแล้วก็อยู่กันอย่างรวมๆอยู่ตามถ้ำบ้างทํากระทอบอยู่บ้างเอาใบไม้มามา,มาบังเป็นเพลิงอยู่บ้างมันก็าหนาวมาเมื่อ็เย็นเวลาจะกินก็ต้องกินหัวข้าวเป็นกระทะใหญ่รวมกันบ้างผูกผูกหัวเผือกหัวมันกินบ้างข้าวกรากินน้อยมีความลาบาก ต่อมา 1, ปีหนึ่งปรากฏว่าพระเจ้าแผงราชมีลูกมีเป็นลูกชายเชื่อทุกพิคข์ซึ่งแปลว่าเกิดในสมัยที่มีความทุกข์เข็นหลังจากนั้นก็มีลูกอีกคนหนึ่งแต่ลูกชายคนนี้ก่อนจะเกิดพระเจ้าแม่ขนาดที่แพทองฝันอยากจะกินเลือดขอมอยากจะได้เมืองดินกลางกลางใจเมืองของเมืองียงแสนเป็นต้น อยากได้สตราอาวุธอยากได้ทุกอ,อย่างผลก็ไปก่อนว่าลูกชายคนนี้เป็นนักรบพ่อก็ตามใจทุกอย่าง <c oughs> หลังจากนั้นเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็มีเด็กประมาณสองร้อยห้าสิบคนเกิดพร้อมๆกัน <c oughs> ท่านพ่อเวลานั้นก็ลำบากยากแค้นถือว่าจะถือว่าเป็นกษัตริย์ก็เป็นคนก็ยังครบบว่าเป็นกษัตริย์ แต่ก็เป็นกระสัแบบชาวบ้านชาวบ้านที่ั้งช่วยกันทุกอย่างช่วยกันหาทองร่อนทองทึงเป็นการส่งเครื่องบรรณาการกับขอมขอมบังคับรวมความมัามีความลำบากมากแต่ว่าเด็กคนนี้มาเกิดมาแล้วชอบเล่นเรื่องรบอย่างเดียวกับเพื่อนๆในการพยายามเรื่องเล่นเรื่องรบตั้งทับต่างทับตีบกบ้างถอยบ้างว่างเรื่อยไปเรื่องชอบเรื่องรบก็แล้วกัน ไม่ต้องบัรยายขั้นต่อมาเมื่อ,อยุติบสองปีอา้าขอโทษเด็กกูคนหลังที่เกิดมาสวยสดุงามมากมีผิวพรรณดีพ่อให้มีนามว่าพรมมีชื่อว่าพรมถ้าสวยเหมือนพรมตอนนี้มาขอย้อนหลังอีกนิดหนึ่งว่าเด็กชายพรมของลูกชายพระเจ้าพัค์ราชนนี่เกิดมาทําไม ย้อนหลังไปถึงสมัยถึงตรงที่พูดตามนังสือพงศาวดารเหนือนะก็จำไม่เคยได้ล้วอ่านมานานแล้วอย่าไปคิดว่ามีความรู้พิเศษตามพงศาวดารเหนือถ้าบอกว่าในเขตของขอมของไทยที่ขอมอยู่เขาไม่ยอมให้คนไทยเข้าไปขึ้นเที่อวคนไทยเข้าไปในเขตมันก็ไล่เพราะมันไม่ต้องการคนไทย เพราะว่ามันต้องการคนไทยเขาไม่ต้องการครบคนไทยด้วยต้องการย่ำยีคนไทยด้วยขณะที่มีอำนาจเหนือยอย่างนั้นเขาก็ทําทุกอย่างตามความพอใจของถานเป็นของเขาเป็นที่เจ็บใจของไทยมากแต่ว่าเวลานั้นท่านบอกว่าขณนะก่อนหน้าที่เด็กชายพรมจะเกิดมีสมณรน,น,น้อยองค์หนึ่ง เข้าไปบินรบาดในเขตของขอมเจ้าพวกขอมไม่เห็นเขาเนรน,น้อยไปคนไทยก็จับไปให้เจ้านายมันดูไอ้บ้านเมืองเวลานัน้นก็เล็กๆมันใหญ่มากมันดูกันง่ายเจ้านายมันบอกขึ้นชื่อว่าคนไทยไม่ให้จินให้ขับสมุนเนรออกมานอกเขตของขอมอยู่เป็น,นวันเนรออมานอกเขตของขอมก็เกิดอาการกโกรธ จะว่าเสียใจละน้อยใจก็ว่าไปตามเรื่องของหนังสือพูดภาษาสแตาเียว่าโกรธเจ็บใจในของที่มันเหยียดหยามคนไทยจึงตั้งจิตอธิษฐานยืนหน้าเขาตั้งใจคิดว่าเราจะตายวันนี้และจะเกิดเป็นคนไทยใหม่ขอข้าขอมทั้งหมดขึ้นชื่อว่าของจะไม่มีแผ่นดินบนแผ่นดินไทย แต่ว่าเนตรงนี้เจเคยเจริญกรรมาฐานมิปัสนายานกับอาจารย์ที่มีความสำคัญอยู่ในเขาคือเป็นเลนที่ได้ฌานสมาบัติตอนนี้ก็มาน,นั่งคึกว่าขณะที่เนยคิดจะฆ่าขอมตั้งใจไว้ก่อนว่าเราจะฆ่าขอมขอเกิดมาเป็นคนไทยแล้วก็จะฆ่าขอมทั้งหมดไม่ต้องการจะขอมทั้งหมดมายื่ผืนแผ่นดินไทยมันใจร้ายมากขายความไม่ตาปรานี ตอนนี้จิตอาจจะเป็นบาปแต่ว่าเวลาภาวนาก็มาหลังจากนั้นก็เทินบ่ายเข้มาหัวอธิษฐานเสร็จก็ทิ้งอารมณ์อธิษฐานเสียก่อนตั้งใจภาวนาถึงพรนึกถึงพระพุทธเจ้าคำบาพุทโธสมบูติเอาหนะคำาภุดโทตรงนี้ขณะที่เทินบ่ายอยู่อย่างนั้นก็ทาใจจิตโดยจะจับจิตตัวเฉพาะถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์อารมณ์เป็นฌาน ก็ตายจากความเป็นเนรยืนตายภาวนาไปภาวนาไปจิตเป็นฌานสมาบัติมีลมทรงตัวดีมากคนนี้สุดก็ตายตายจิตใจก็ไปเกิดเป็นพรหมอาศัยที่กําลังใจเดอธิฐฐานไม่ไว่าจะมาเกิดเป็นคนไทยก็พุ่งหลาวลมมาเกิดเป็นลูกพระเจ้าพังนราชตอนนี้ท่านบอกว่าในสมัยนั้นที่พระเจ้าพรหมมาเกิด ก็เป็นเวลาเดียวกันกับอาจารย์ที่สอนกรรมาฐานท่านก็เป็นคนไทยก็ตายลงไปจากความตายจากความเป็นคนแก่ตายที่ท่านมีชาสมาบัตรตรงเท่าไปเกิดตื่นทมเหมือนกันต่อมาเมื่อพระเจ้าพมหาราชเป็นเด็กชายประมยุมยด้สิบสองปี จึงบอกกับราชวีดาว่าเราจะขึ้นกับขอมทํำไม <c oughs> ควรจะเตรียมตัวไปอิสระดีกว่าก็สั่งพ่อขอยทำเขื่อนทดน้ําขุดบอ่อใหญ่ๆที่ว่าแต่คําว่าล้อมภายนอกอะไรข้างในาพอกินเตรียมสันพายวุตเตรียมทุกอย่างเพื่อการรบครบคันฝึกตัวทหารเป็นอย่างดีไม่ส่งเครื่องบรรณาการหนึ่งปี <c oughs> ้อมก็ยังไม่ว่าอะไรปีที่สองก็ไม่ส่งเครื่องบรรณาการอีก้อมก็ไม่ว่าอะไรตอนี้เขาถือว่าเครื่องบรรณาการเนี่ถ้าไม่ส่งสามปีเป็นการแข็งเมืองกันแน่พอมาถึงปีที่สามคืนหนึ่งเด็กชายพรมเวลานั้นอายุประมาณสิบห้าปีสิบห้าหรือสิบหกปี นอนฝันได้บอกว่ามีเทวดาหนึ่งมาบอกว่าวันพรุ่งนี้จะมีช่างลอยมาตามสายม่นางของสามเชือกช่างเชือกที่หนึ่งเป็นช้างเผือกเหมือนกันช้างเผือกหมดถ้าคล้องตัวที่หนึ่งได้จะปราบได้ทั่วจกกวักรวรลคือโลกนี้ทั้งโลกจะปราบได้ทั้งหมดถ้าเชือกที่สองจับได้จะจะ,จะปราบได้ในจำโพทวีป ถ้าจับเชื่อติดสามได้ก็จะปรับได้ตลอดแหลมทองเด็กชายพมฝันแล้วเห็นเทวดาแล้วชัดเจนก็บอกเช้าก็บอกว่าจะขอเพื่อพ่อเขาตามใจก็พาเพื่อนไปเอาขอสับช่างไปไปดักจะสับช้างที่ลอยน้ำมาแต่ก็เรื่องอัศจรใย์คอยอยูครู่หนึ่งไม่มีช่างลอยมามีแต่ง,งูงอน ลอยมาช้าช้าเด็กชายพรมเห็นว,ว่าเทวดาบอกว่าจะเป็นช้างแต่ป็นงูงอนก็ไม่คล้องปล่อยงูงอนไปหนึ่งตัวอีกสักประเดี๋ยวหนึ่งก็มีงูงอนอีกหนึ่งตัวลอยมาช้าชหาืมนกันเด็กชายพรมก็ไม่คล้องเพราะว่าไม่สือไปจะช้างเป็นงูพอ,อีกสักครู่หนึ่งก็มีงูงนอนตัวหนึ่งลอยมา เด็กชายผมก็คิดว่าไปสองตัวแล้วเป็นงูงอนตัวนี้เป็นงูงอนจะเป็นงูหรือจะเป็นช้างก็ตามเอาละก็อยใจกลางขอสับข่องช้างทันทีพอาง,งูงอนถูกขอสับก็กลายเป็นช้างเผือกเป็นช้าขาขาวพลายกายรกดับดึกใหญ่โตสวยง,งามสวยงามมากเด็กชายผมก็ขึ้นคอขับสายช้างเดินไปมาให้ช้างขึ้นจากน้ำช้างก็มายองขึ้น นี่เทวดาเท่ากับลวงเหมือนกันนะแต้ดนที่สุดก็สั่งให้พหระพรพเจ้าพ่อให้เด็กไปบอกพระเจ้าพ่อทราบพระเจ้าพ่อก็เลยโหนมาโหนก็บอกว่าต้องใช้สะดึงทองเรอก็คือเ,เอามาทําเป็นเอาทองคํามาทําเป็นแผ่นนำไปตีล่อช้างยิงขึ้นก็สั่งทําสะดึงทองคําเดี๋ยวนั้นไปตีล่อช้างยิงขึ้นเมื่อได้ช้างพลายตะไก,ก่ไหม้ขาวพองมาแล้ว ก็มาใส่ไว้ในที่ในที่เลี้ยงช้างและ้แยกจากช้างอื่นให้อยู่อย่างดีก็ถือว่าเป็นการบูชาพานช้างถือว่าช้างเผือกช้างมีความต้องการมากในที่สุดก็แข็งเมืองเป็นปีที่สามเมื่อแข็งเมืองเป็นปีที่สามแล้วคอมบาาแข็งเมืองแน่ไม่สรงเครื่องม,มานาการเขาก็สั่งกองทัพให้ออกไปตีไทย จกเชียงแสนไปแม่สายไม่ไกลนักแต่ทางไทยทร้าก็ยกทัพมารับข้าวศึกที่เมืองสันสายตะบนสันสายเมื่อทัพต่อทัพประทะกันใกล้เข้ามาบรรดาสัตว์พานะทั้งหลายของขอมเห็นช่างพลายไปไกลพึกเข้าเกิดกลัววิ่งหนีกัจะจรวันในเมื่อช่างกลัวมากกลัวคนอยู่บนหลังช่างหลังม้าจิตโอยงไงก็ไปกับช่างกับมา้า ในเมื่อเห็นเจ้านายขับทั้งขับมาวิ่งหนีพวกไพรพลนั่นหลายก็เห็นว่าหนีแลว้วก็หนีกันต่างคนต่างหนีไม่มีใครคิดสู่ไทยก็เลยข้าวฟันคนขม่มจนเท่าเข้าเมืองเข้าเมืองเชียงแสนเดิมแล้วก็ตตีเข้าไปในเมืองอีกเมื่อขอมอยู่ทนไหวก็ตะลุกมาหนีหนีมาเรื่อยๆจนสร้างมาถึงทุ่งยางสามวันถึงทุ่งยางพระเจ้าพมาราชิวัฒทหารเลนือมากสั่งยังทัพ แล้ว่าพักที่เมืองชุมพลหลังจากนั้นก็ตีรุ้ยมาจนทั่งถึงกำแพงเพชรบรรดาเมืองไทยทั้งหลายที่อยู่ใกล้เคียงทางที่กองทัพผ่านก็มาสมทบกันเมืองไทยมีหลายเมืองแต่เป็นเมืองเล็กๆเ,เ,เมืองท่าอำเภอเวลานี้บ้างก็เท่าสองอำเภอบ้างตอนนี้ในสมัยนั้นก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าเมื่อถึงกำแพงเพชร พระอินพิจารณาเห็นว่าถ้าคืนปล่อยพระเจ้าพรมตามๆนี้พระเจ้าพรมจะบาปมากจะฆ่าของไม่ตายทั้งหมดยังให้ท่านวิษณุกรรมเทพบุตรมาสร้างกำแพงเพื่กั้นทหารไทยไม่ตามความทันอันนี้เป็นแสดงว่าคนเขียนเขียนยาวไปนิดเรื่อความเนื้อแทจ้จริงๆแล้วเมื่อมาถึงเมืองศรีสัชนาลัยก็เป็นเมืองไทยเหมือนกัน ขอมก็มาที่นั่นผ่านเขตนั่นไปศรีสัจนาลัยเขาเป็นเมืองใหญ่มีกําลังทหารมากเขาไม่ยอมให้ทัพพยากรมผ่านเมื่อผ่านแล้วก็ต้องรบกันพระเจ้าพรมก็ต้องยังทัพก็เปนน็นว่าเมื่อทัพประทะก,กันเข้าทางศรีสัจนาลัยก็สู้ไนนานถอยเข้าเมือง ยขาเมืองก็นำทหารขึ้นเชิงเทินเวลานั้นสียศานาไัยเขามีปืนนอกสับอยู่สองร้อยกระบอกพระเจ้าผมไม่มีทหารหัวเมืองรับอาสาเข้าตีโถยิงตายไปหลายคนถ้าจะตีขอมไปก็ตีไม่ได้เพราะทางนี้เขาเป็นเขก็ใชจ้จะใช้กําลังทัพขนาบก็ต้องปราบกันก่อนพระเจ้าพรเนียบอกว่าเราอยู่ข้างนอกกําลังคำรามมีมากกว่าล้อมไว ในเมื่อเขามีปืนเราไม่เข้าเราไม่รบแต่เราจะล้อมไ้อย่างนี้จึงกว่าข้างในจะอดจะยอมจะยอมแพ้เองความจริงก็มีการได้เปรียบก็จึงสั่งทหารคนหลหุวเมืองด้วยกันเข้ามาสมทบก็เลยสั่งล้อมไวมมาสั่งล้อมไปแล้วในที่สุดก็มีพระในเมืองนั้นก็มีลูกสาวคนหนึ่ง ก็มีพระองค์หนึ่งท่านเป็นใหญ่ในโบพระพระเวลานั้นเป็นพระเก่งมากคำว่าเก่งนี้หมายทึงได้ฌานสมาบัติบ้างเป็นพระอะไรอริยเจ้าบ้างได้วิชาสามบ้างไดพิญญาหกบ้างมีเยอะท่านทราบว่าพระเจ้าพรมกับลูกสาวของพระเจ้าเมืองศรีสัจจนาลายัยเคยเป็นคู่ครองกันมาในชาติก่อน แต่ที่แยกกันอยู่ไกลเพราะเวลาสร้างทําบนญทำทางครั้งหนึ่งหัดคอกันทำกันคนละแบบก็เลยต้องมาอยู่กันคนละเมืองแต่ว่าแต่คืนปล่อยไปถ้าไม่ไม่แก้ไขคนในเมืองศรีสัจนาอะไก็จะอดตายเพื่อเพียรมากออกหาก,กินข้างนอกไม่ได้ฝ่ายทัพปะยผมไม่ยอมไม่ควรอะไรออกแน่ แกขึ้นเชิงเธออขึ้นไปแต่ชั้นตั้งไกลกว่ากระสุนปืนที่จะยิงก็มาถึงในที่สุดท่านก็นเจิญจาพระเจ้าเมืองบอกว่าให้ยกลูกสาวให้พระเจ้าพรมเสียเรื่องการรบราข้าวฟันจะเร้กันประชาชนจะได้มีความสุขเจ้าเมืองเห็นชอบด้วยจึงส่งคนมาเจิญจาเจ้าพระเจ้าพรมเห็นชอบในสุดก็แต่งงานกัน เมื่อแต่งงานกันเป็นลูกเขยเจ้าเมืองเป็นผัวลูกสาวเจ้าเมืองเรื่องทัพพบรารข้าวไฟก็เลิกกันไปเป็นนั้นว่าเมื่อพระเจ้าพรมได้เมียแล้วก็กลับคอจะได้เมียมาล้อมที่หนันของก็เปิดมาถึงลุ่มแม่น้าเจ้าพญาแล้วแล้วก็หนีไปทางภูเก็ตไปไกลของไม่อยู่แล้วในเมื่อเลิกทัพเจ็บเจ็บกันไปก็เลี้ยงช้างอย่างดีแต่ปรากฏว่าช้างไม่อยู่นาน ช่างอยู่ไม่นานนักมีคนคงมีหาญ้าให้เอารางทองใส่ใส่้าให้ก็อยู่อย่างช่างที่สุดวันหนึ่งช่างก็ออกจากที่คุณควบคมก็ติดตามช่างจะจับช่างเข้ามาเข้าทีในเมื่อเดินเข้าไปกินช่างก็หนีเรื่อย,ยไปคนก็ตามเรื่อไปในเมื่อเข้าไปใกล้ช่างก็กลายปาเป็นงงงอนเลยหายไป นี่เรื่องราวของเชียงแสนพระเจ้าพรหมมหาราชเป็นอย่างนี้ทีนี้ก็มาดูเรื่องราวของพระเจ้าตากสินมหาราชกับพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกบงังพระเจ้าถิ่นตากสินมหาราชนี่เก่งก็ล่าความจริงก็ไม่ใช่กััตร์เ์ื่ทหารเมื่อถึงคราวจําเป็นเข้าจริง,รงๆก็นําทหารฟันฟ่นาตีฝ่าข้าศึกออกไปซึ่งมีกําลังเล็กน้อย ถ้าคิดกันจริงๆแล้วไม่น่าจะสู้ข่าศึกได้แต่ก็ฟันฝ่าไปได้แล้วก็ไปรวบรวมกำล,ลังพลการหนีกไปไปได้เงินทองไม่มีกี่ตัวกันแน่แล้วก็ไปมาอาศัยเมืองชนบุรีบ้างระยองบ้างแต่เมืองจันทบุรีไม่เข้าร่วมด้วยในที่สุดก็รวมกลาลังตีเมืองจันทบุรีได้เมืองจันทบุรีแล้วก็พอที่สุด ก็ต้องคิดดูว่าความลำบากยากแค้นเป็นยังไงเรื่องนี้จะไม่พูดกันเอาแค่วินิจฉัยเมื่อรวบรวมได้จริงๆกําลังไทยทั้งชาติเวลาน้นเกิดอยู่ทั้งชาติอุทย,ยามีกําลังทหารมากยังเสียท่าข้าศึกข้าศึกยังตีเมืองแตกแต่เวลานั้นพระเจา้าตาสินมหรารัชมีทหารไม่เท่าไหร่เล็กน้อย แต่สามารถยกมาตีประเทศไทยกลับคืน์บเอกราชได้แล้วก็หลังจากนั้นต่อมาเมื่อไทยทรงตัวได้พระเจ้าตาสินก็ทรงวานโยบายเจ้สละราชสมบัติเฉยๆก็เกรงว่าชาติไทยยังเป็นหนี้เขากษัตริย์องค์ต่อไปต้องใช้หนี้ไม่ใช่โกงแต่มันไม่มี ก็ต้องคิดว่าการรบแบบนั้นบาเสียก่อนจะเก็บได้ยังไงไม่เก็บไม่ได้กู้เข้ามาแล้วดอกเบี้ยเขาก็จะเอาต้นเขาจะคืนนี่ท่านก็ไม่มีใช้ไม่มีจ่ายจึงวางแผนให้บบสมเด็จพระพุทธยอดฟ,ฟ้าจุลาโลกเป็นกษัตริย์ไม่ใช่สืบสันตติวงศ์ไม่ใช่ราชาพิเศษเป็นปราบดาพิเศษเขา,าปราบดาพิเศษนนหมาย่นหมายความปราบปรามกษัตริย์องค์เก่า ถ้าขึ้นเป็นพระราชานี่เรื่องเนีมนก็เป็นนิทานก็เป็นว่าพระเจ้าแต่สิงก็วางแผนให้พระราชาที่หนึ่งกับพระราชาวังบรวรไปตีขมิบเพระมรขมิแข็งเมืองให้เอาลูกชายไปด้วยถ้าลูกชายถ้าตีได้ให้ลูกชายครองเมืองขมิกลับมาคอยราชการที่หนึ่งมาปกครองประเทศพระองค์ก็บดแกล้งทาเป็นบ้า ในที่สุดพญาสันก็เสียท่าไปคบกับพวกมายุตอำนาจพญาสันไม่รู้เรื่องราวยึดจริงๆหวังจะครองชาติแต่ความจริงเป็นความโง่พญาภัยหลานราชการที่หนึ่งอยู่ที่นครอิสมายกทัพมาจาาับพญาสันในสุกข,ขา,ตาตายเที่ว่าเป็นขบฏแล้วต่อมาจึงมีความคำสั่งให้ราชการที่หนึ่งพระพุทธญาติฟาจุลาโลกเวลานั้นยังไม่ใจรกษสัตย์ เป็นสมเด็จเจ้าพญญาหากษัตริย์ศึกยกทัพกลับจากเขมรได้เชิญเถลิงไล่จะสมบัติตามข่าวว่าข้าพระเจ้าตากสินแต่ความจริงไม่ได้ข่าเมื่อมาถึงเป็นการรู้เรื่องการตกลงกันก่อนว่าจะให้เป็นพระเจ้าแผ่นดินท่านจะคนไปก็แจ้งแจ้งข่าวว่าเวลานี้สั่งะหารชีวิตพระเจ้าตากสินแล้วพระพระสติไม่ดี ถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็ต้องชำระนี้กันเป็นการสืบสันติวงศ์แต่ความจริงพระเจ้าสินบวชบวชท,ที่ความบริสุทธิ์ก็บอกว่าจับพระมาะเข้ามาเคี่ยนในความจริงไม่ใช่พระพระมีความผิดเอาเข้ามาสอบสวนจริงแต่ถ้าว่าจะทำที่จะเคี่ยนอย่าตีก็เอานักโทษ กนหัวเขาว้าผ้าเหลืองนุ่งหน่อยก็เขียนให้ถือว่าพระผิดก็ยังลงโทษแต่คนผิดต้องทำคนก็เลยเห็นว่าบาปจนในที่สุดพระเหการที่หนึ่งพระพุทธเจ้าพระจุฬาโลกในเมื่อพระเจ้าตักสินมหาราชเป็นพระมีความประสงค์จะไปจำพรรษาที่นครศรีธรรมราชก็นำขบวนไปสง่งกันออกเวลากลางคืนก็เป็นว่าพระเจ้าตากสินมหาราช้นจากความเป็นกษัตริย์ สำเด็จพุทธยอดฟ้าจุลาโลกถึงครองราชถ้ามาเปรียบเทียบกันกับพระเจ้าพสมมหาราชข้ช่างช่างพลายช่างพลายประไก,ก่ศึกเมื่อเสร็จศึกก็ปรากฏว่าช่างพลายประไก่ศึกออกไปจากสถานที่เลี้ยงคนตามไปก็กลายเป็นหง,งหนเลี้ยงหน,นีไปมาพระเจ้าตากสินมหาราชก็เช่นเดียวกัน เมื่อทำทุกสิ่งทุกอย่างเกิดความมั่นคงดีแล้วก็ทรงสละราชสมบัติด้วยเพราะวีชาสามารถคือใช้กำลังปัญญาอย่างยิ่งถ้าก็มอบหมายการงานให้ไปประพุทธยอดฟ้าจุลาโลกออกข่าวไปบอกว่าเวลานี้ถูกประหารชีวิตและตายไปแล้วแต่เนื้อแท้จริง,รงๆก็ไปบวชอยู่ในครศสีตำหนาจเป็นการสละราชสมบัติเหมือนกับช่าง พลายประกอบช่างชางพลายประกอยพึกก็ลงความว่าถ้าเราจะนอนฝันกันจริงๆนะฝันกันเล่นโกโก,โก้ผู้ได้ฌานสมาบัติจะคิดตามนะตัวเขียนประวัติศาสตร์จะเขียนตามไม่จริงหรอกเรงฝันคิดว่าพระเจา้าตากสินก็คืออาจารย์ของพระเจ้าพรมหาราชสมัยนั้นท่านี้สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็เหมือนกับพระเจ้าพรมหาราชสมัยนั้น ถ้าคิดอย่างนี้ใครยังมีคิดอย่างไรมีความรู้สึกอย่างไรบ้างก็เป็นว่าอันนี้เป็นแค่เรื่องวินิจฉัยหรือเปรียบเทียบเรื่องอาจจะจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้ทั้งสองอย่างเพราะไม่มีใครยืนยันกรงความว่าประเทศไทยของเรานั้นในเมื่อมีความจําเป็นก็มีคนมีบุญเข้ามาชว่วยอยู่เสมอก็ถือว่าเป็นบุญของคนไทย มาเวลานี้สำหรับวันนี้วันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมสองพหสาสาเวลานี้ประเทศไทยกำลังมีความมั่งคั่งเงินคงคลังมีมาก mm. ก็ถือว่าชาติไทยเมื่อถึงคราวใกล้จะย่อยยับเวลานั้นเงินคงคลังขาดที่นี่เขยับเยนินเวลานี้ผลเอกชาติชายอยู่ในวันเป็นนาย,ยกรัฐมนตรีได้สองปี เป็นคงครังเหลือใช้มีเป็นแสนแสนล้าน <c oughs> ก็แสดงว่าเมืองไทยเราเป็นเมืองมีบุญเพราะจะล่อแร่ที่ไรก็มีคนดีเข้ามาทุกทีคาว่าคนดีสมัยนั้นใครดีมัง่งอันนี้ไม่ทราบธรรมดาแต่บริษัทก็ถือว่าทุกท่านที่ร่วมกันบริหารดีก็แล้วกันเวลาหมดแล้วขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผล จงมีเดบันดาเจ้าพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี